วาดไว้แล้วสดใสสวยงามนะลูกนะ อ่ะกินกิน พร้อมจะมาตัดเอากล้วยวันนี้ น่าจะพอเอาแล้ว กิน เอาไว้ตรงนี้ เป็นกล่องอาหารเขานะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ ฝากไว้ตรงนี้เด้อ เพ่ ดึงมาเป็นที่พัก แน่ ที่รองรับ ประยุกต์โอเค ไว้ตรงนี้เด้อฝาก ต้นไม้ใหญ่ไว้นี่ ฝาก รุกขเทวดาไว้นี่ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น ยืนตะงาน ต้นสักทองไง ยืนตะงาน สวยงามเลย งอกใบออกมา ผัดใบออกมาสวยงามเลย โอ้สวยสวยแดดสาดส่อง ของอำไพสวยงาม ขอไปดูกล้วยก่อน กินลูกกิน กินให้หมดนะ กินให้หมด กินทุกเม็ดนะลูกนะ เมื่อวานก็ไม่เจอเขา เช้านี้เพิ่งได้เจอกัน กินให้หมดทุกเม็ดเด้อ นะครับ กินให้หมดทุกเม็ดนะครับ จะ สมอนแคท แต่ เจ้านายเพิ่น มาดามตั้งว่าสู้สู้ ตั้งชื่อว่าสู้สู้แต่เราเรียกว่า สมอนแคท เพราะเป็นตัวเล็กกว่าเขา เลยตั้งชื่อว่า Small Cat Small Cat โอ้เพิ่นปล่อยน้ำมาให้แล้ว โอ้ปล่อยน้ำมาแล้วนะครับเริ่ม ระบายน้ำมาให้แล้ว ปลารอดแล้วลูกเอ้ย ตอนแรกนึกว่าเจ้าจะแห้ง เกรอะกรังติด โคลนตาย แบบอนาถาตอนนี้ชลประทานเพิ่นมีเมตตาปล่อยน้ำให้แล้ว เลี้ยงมาปล่อยมา ปล่อยมาให้ได้ ปลาได้อาศัย อย่าให้ถึงกับแห้งขอด ให้ได้พึ่งพาอาศัยมั่ง ช่วงที่ฝนกำลังจะตก อีกหน่อยฝนก็ตก เทลงมาแล้ว ช่วงนี้เลี้ยงปล่อยน้ำมาเลี้ยงให้ได้ชุ่มชื้นหน่อย แดดก็แผดเผา ปล่อยน้ำมา ให้ปลาเล็กปลาน้อยได้อาศัย โอ้ต้นเสน่ห์จันผา ใบเขียวแล้วนี่ชื่นชุ่มชุ่มชื้น ชุ่มชื้นชุ่มชื้นละ โอ้ปลา โอ้ปลานั่นพรึบเลย โอ้เขาโผล่พรึบเลย ช่างค่ะ เราไม่เอา เราไม่ทำบาป เราเห็นปลาก็เป็นปลาเห็นปูก็เป็นปู เห็นงูก็เป็นงูไม่ฆ่าไม่ทำร้าย เสียงดิ้นผุดอยู่ตรงนี้ ขอส่องดูหน่อย เห็นตัวไหมนี่ โอ้ อดเอาลูกเดียวชลประทานเพิ่งก็ปล่อยน้ำมาให้ละ อดเอาอดเอา ต้นกล้วย สองเครือ เครือนี้ด้วย ขอดูกล้วยต้นนี้เครือนี้สิ พอเอาหรือยัง เดี๋ยวมันตัดฟัน ดาหญ้าออกเด้อเจ้าชายเอ้ยวันนี้ เอาจะมาดาหญ้า ให้ได้เปล่งได้ใส วันนี้วันดี วันฉัตรพระมงคลชัยนะ วันฉัตรมงคลนะลูกวันนี้ ข้าเลยได้หยุดพักผ่อน ชดเชยอีกวันหนึ่ง เคยให้เขาปลูก ต้น โพไว้ตรงนี้ เดี๋ยวมาปลูกทดแทนใหม่ สัญลักษณ์แดน สมัยเขาเป็นคนนะเคยปลูกต้นโพไว้ตรงจุดนี้แหละหลักแดนนะ แต่ไม่ติด เพราะต้นโพมันรากมัน เฉาไปหน่อย ก็เลยไม่ติดแต่ปลูก เสน่ห์จันผานั้นติดตามแนวนั้นเป๊ะเลยนะนะชานะ โอ้ชาเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไป หาดูมันดิ วันนี้วันดี วันฉัตรพระมงคล แล้วก็เอาขึ้นมา แอวมาใจหน่อยเด้อ วันดีวันดี โอ้ พอเอามาดูมาแอวมาใจนะลูกเอ้ยใช่ วันนี้วันดีวันฉัตรพระมงคล เอามาแอวหา เองไปบอกหวยก็ถูก <laughs> แต่มันได้หน่อยอ่ะชาเอ้ย เอาเต็งๆจังๆที่ว่า มันแน่ๆปังๆที่หนึ่งอย่างเปิ้ลพ่องจะได้มีเงินทำกุศลทานหา ถูกสองตัวสามตัวพอรวยนะ วันหน้าเอาที่หนึ่งเลยเด้อ เอาปังๆดังๆได้เฮได้ปังอย่างเพื่อนพ่องได้เฮวันนี้บ่ได้เฮนะสองตัวสามตัวนี่ กุ้มค่าหวยได้นะเลย มาดิ มาดิ มาขึ้นมานี่มา มาเร็วเร็ว มาแพะมาแพะ ขึ้นมาขึ้นมาหาข้าเร็ว ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเลย มา ขึ้นมาลูกมา มันเป็นคู่นอนไอชานั่น คู่นอนไอชานั่นลูกเนาะ คู่นอนไอชานั่นนี่เพิ่งลงไปเนาะ นอนกับไอช้าง เอาโอเค ไป โอ้บัลลาดมันตกลงมา บัลลาดมันร่วง เนี่ยเขาเคยมีไฟนะปีชานี่ ตัดฟืนปัดไฟมันเหี่ย โอ้โผเพไปหมดแล้วลูกเอ้ย ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ติดไว้ให้เขานี่ตอนเย็นก็ได้พึ่งพา เปล่งสว่างไสว บัดดี บัดดีอันนี้ไหม สวัสดีขึ้นมาเล่นด้วย ส่วนตัวในห้องนี่ ออกไม่ออกไม่รู้ ก่อนเขาว่ามันไม่ออก นี่น่าจะออกอยู่ เพราะไม่ได้ขึ้นมาดู ลองหมุน อีกไปอีกทิศหนึ่ง ลองดูดิ โทษได้ช้าได้ ข้าลองหมุนไปอีกทิศหนึ่ง หมุนลงไปดิ เอาลองดูดิ มันจะได้เทสได้ว่ามัน ออกไหม เนาะ แม่นแม่นแม่น ฮะ มันจะได้ เทสได้ ว่ามันออกไหมถ้ามันออกมันก็สว่าง เปล่งเลยแหละ ฮะ โอเค จะได้เทสได้นะลูกนะ เพียวฮะ โอเค โอ้หมุนไปทางนู้นละ หมุนไปด้านล่างแล้วถ้าสว่างก็จะได้เห็น โอเคไปบัดดี้ไป ไปลงไปลูกไป ไปไปลง ไปลงลง ไป ไปลงไปไป โอ้มันมานอนคู่ไอชานี่เปิงมีที่สลีที่นอนอย่างดี มามา มาลงมา ไปชาข้าลงไปแล้วนะลูกเด้องวดหน้าเอาที่1เลยนะ2 ตัว 3 ตัวไม่เอาแล้วนะ ไม่พอรวยนะต้องที่1เลยเด้อ